ดูดวงชาวราศีพฤษภ โอ้โห เทวดาประจำตัวยังร้องโอ้โห ต่อสู้กับคุณมามาก ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ อะไรจะขนาดนั้นครับท่าน ท่านทนไปได้ยังไงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภโดนมาอย่างหนักจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเทวดาประจำตัวยังร้องโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่เป็นเรื่องปกติของชาวราศีพฤษภ นะครับผมโดนจัดหนักก็ต้องทนให้ทำยังไงได้ก็ท่านลงมาสร้างบารมีเองไม่ใช่หรือ นะผมชาติก่อนเคยเป็นนะครับคู่ครองบนสวรรค์ชั้นฟ้าเทวดาอยู่บนสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ชาวราศีพฤษภดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าค่อยๆเริ่มเป็นไปได้ด้วยดีเริ่มต้นใหม่นะครับเรื่องร้ายๆได้มาลายหายไปสิ้นเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ปีศาจหมู่มานางมาร้ายสิ่งไม่ดีมาลายไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวถือดาบตั้งขึ้น ถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าอะไร justice ทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีกฎนรกมีกฎสวรรค์มีกฎโลกวิญญาณมี เพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วก็ต้องตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จก็คือสร้างคุณงามความดี นะผมตั้งจิตตั้งใจเอาให้จริงจังอย่าไปกลัวอะไรนิดหน่อยบอกข้าพเจ้าถือศีลห้าไม่ได้หรอก นะครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ฆ่าเรียบร้อยแล้วข้อสองลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วข้อสามไม่มีกิ๊กเรียบร้อยแล้วข้อสี่ ครับผมครับข้อสี่ลักขโมยครับผมพูดปดครับผมเรียบร้อยแล้ว นะครับผมข้อห้านะครับดื่มสุราไม่เรียบร้อยโอ้โหรับรองเลยประตูนรกเปิดแน่ นะผมเพราะฉะนั้นจะทำให้เพื่อนะผมในเมื่อในโชคชะตาท่านโดนมาอย่างหนักท่านก็ต้องบอกว่าข้าพเจ้าไม่เอาแล้ว ท่านเทวดาเจ้าขาสงสารเทวดาเถอะ เทวดามาคอยต่อสู้แทนท่านมามากแล้วถ้าท่านเผาเรื่องพวกนี้ท่านก็จะผ่านพ้นครับเขาเรียกว่าไม่เจ็บซ้ำสอง อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรับรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่ง The Star เทน้ำสู่ธรณีก็แปลว่า The Star มาจากสวรรค์ดวงดาวเทน้ำสู่ธรณีลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ต่อสู้กับคุณมามากก็เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีขอทำนายว่าดวงชะตาต่อแต่นี้ไปคุณจะตกตำแหน่ง High Priestess เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มรวยขึ้นเริ่มหมดหนี้หมดสินมีโชคมีลาภก้าวงวดติดเฮงๆรวยๆปังๆ ประสบความสำเร็จเพราะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมันจะมีแต่ข่าวดีเข้ามาครับผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวมันเริ่มคลี่คลาย เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นมามากก็อดทนต่อไปสู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองเทวดาก็เหนื่อยแล้วท่านก็แผ่บุญให้กับเขาหน่อย อิทังเมบุญญะพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่เทวดาทั้งหลายเทวดาทั้งสากลพิภพเทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินและเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับผมแผ่บุญให้เขาหน่อย นะผมแล้วต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ นะครับผมรับฟังดูดวงชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆนะครับ
สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลาย ๆ ด้านของชีวิตดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้น ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะนำโชคลาภและโอกาสดีๆมาสู่คุณ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้นคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถของตัวเองในที่ทำงาน ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มีความท้าทายมากขึ้น แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พัฒนาทักษะและความสามารถของตัวเองควรเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์มากกว่า ในช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามากขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเสนอโครงการที่คุณอยากทำมานาน อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน หรือทีมงานดาวเสาร์จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และไม่พอใจกับสถานการณ์บางอย่างควรใช้สติ และความอดทนในการจัดการกับปัญหาพยายามสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และหาทางออกร่วมกัน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งาน คุณจะสามารถแสดงจุดเด่นของตัวเองได้อย่างมั่นใจ และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสพิเศษ การขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้ และพยายามควบคุมการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนในระยะยาวเช่นกองทุนรวม หรือการซื้อทองคำ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมกระจายความเสี่ยง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นการได้รับเงินคืนจากภาษีหรือการได้รับมรดกที่ไม่คาดคิดอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินก้อนนี้และพิจารณาการนำไปลงทุน หรือเก็บออมเพื่ออนาคต ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโชคในการทำธุรกิจ และมีโอกาสในการขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจยังไม่สูงมากนักแต่จะเริ่มดีขึ้น เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน ควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์ ทางการตลาดและการพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำโปรโมชั่น หรือจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายคุณอาจพบว่าการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการโฆษณา จะให้ผลตอบรับที่ดีเกินคาด ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า และการบริการหลังการขาย ในช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อาจมีลูกค้ารายใหญ่ หรือการสั่งซื้อ ในปริมาณมาก เข้ามาควรเตรียมพร้อมในเรื่องของสต็อกสินค้าและการจัดส่งเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการการเงิน และการควบคุมค่าใช้จ่ายแม้ว่ายอดขายจะดีขึ้น แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายคุณจะมีโอกาส ในการเติบโตและพัฒนาตนเองในหลายๆ ด้าน ในด้านการงานแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและก้าวหน้า ในหน้าที่การงานด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสในการเพิ่มรายได้และการลงทุนส่วนด้านการเรียนคุณจะมีความมุ่งมั่นและสมาธิดีซึ่งจะส่งผลดีต่อผลการเรียนสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตลอดทั้งเดือน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคง และลงตัวมากขึ้น เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้านหรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด และใจร้อนมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียงกับคู่รักในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายควรใช้สติ และความอดทนในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองพยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่รักและหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่รุนแรงหรือตำหนิกัน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์คุณอาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันกับคู่รักเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างคุณและคู่รัก สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว และกำลังวางแผนมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมในเรื่องของการเจริญพันธุ์และอาจนำมาซึ่งข่าวดีในเรื่องนี้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณดูโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาของคนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มงานปาร์ตี้หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหุนหันพลันแล่นและอยากเร่งความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการในความสัมพันธ์ คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในคู่ครองอาจเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนมุมมอง และเปิดใจให้กว้างขึ้นในการมองหาคู่ครอง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันหรือจะยุติความสัมพันธ์ ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจและสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำเพิ่มเติม 1. การสื่อสาร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พยายามแสดงความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมา และเปิดใจรับฟังอีกฝ่ายด้วย 2. การให้เวลากับตัวเอง แม้ว่าความรักจะสำคัญแต่อย่าลืม ให้เวลากับตัวเอง ด้วยการทำกิจกรรมที่คุณชอบหรือการพัฒนาตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความน่าสนใจของคุณ 3. ความอดทน สำหรับคนโสดอย่าเร่งรีบในการหาคู่ครองให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักคนอื่นอย่างลึกซึ้งก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ 4. การรักษาสมดุล สำหรับคนมีคู่พยายามรักษาสมดุลระหว่างชีวิตคู่และชีวิตส่วนตัวอย่าละเลยความต้องการของตัวเองหรือของคู่รัก 5. การเปิดใจ เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสในความรักที่อาจเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุด อาจมาจากที่ที่คุณคาดไม่ถึง สรุป โดยรวมแล้วเดือนชนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งคนที่มีคู่และคนโสด คุณจะมีโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุล และการสื่อสารที่ดีในขณะที่คนโสด จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ และอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญ คือการรักษาความจริงใจ การสื่อสารอย่างเปิดเผย และการใช้สติในการตัดสินใจเดือนนี้อาจนำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตรักของคุณขอให้เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขในความรัก และพบเจอกับความรักที่แท้จริงในเดือนนี้ครับ